ไทยทั่วหน้าอาดูรสูญสิ้นแล้ว พระดวงแก้วแห่งพุทธศาสนา ทรงเสด็จสมเด็จพระสังฆราชา ทรงธรรมาสู่นิพพานนานนิรันดร์ เกล้ากระหม่อมฉันผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันศุกร์ 15 พฤศจิกายน 2556 ค่ะวันนี้ปุ๊กตุ่นอีฟมาแล้วค่ะ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะก็มาพบกับเรื่องราวในแวดวงเกษตรเช่นเคยนะคะเราจะไปเริ่มกันที่เรื่องราวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วประเทศนะคะเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงครบรอบปีที่ 58 ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินท่าอากาศยานหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงพร้อมกล่าวว่าตามมติครม.เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2545 ได้กำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงก่อให้เกิดเทคโนโลยีฝนหลวงในการบรรเทาความทุกข์ยากแก่ประสบนิกรให้รอดพ้นจากความเดือดร้อนและความเสียหายเนื่องจากสภาวะภัยแล้ง และถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และปวงชนชาวไทยที่เวียนมาบรรจบครบรอบปีที่ 58 นับจากวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริริเริ่มโครงการฝนหลวงขึ้นในประเทศไทยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 ทั้งนี้ได้จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งฝนหลวง พิธีหว่านผ่านพุ่มถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเปิดนิทรรศการฝนหลวงเฉลิมพระเกียรติซึ่งแสดงวิวัฒนาการของการทำฝนหลวงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้านนายวราวุธ ขันติยานันท์รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่ากรมฝนหลวงได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ที่จะเน้นการทำงานเชิงรุกมากขึ้นโดยมีเครือข่ายอาสาสมัครเข้ามาช่วยเสริมการปฏิบัติการฝนหลวงและร่วมกันวางแผนประจำปีในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำไม่ให้เกิดการสูญเสียรวมทั้งการก้าวขึ้นเป็นองค์กรชั้นนำในภูมิภาคเอเชียในด้านการดัดแปลสภาพอากาศและการบริหารจัดการน้ำในชั้นบรรยากาศเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งและบรรเทาภัยพิบัติอย่างแท้จริง
วันนี้เป็นการจัดงานเฉลิมฉลอง เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในฐานะที่เป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงไทยเป็นปีที่ 11 นะฮะจากที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อปี 2545 ให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนะครับ ก็เป็นการจัดงานที่จะให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในการที่ได้โปรดให้ ช่วยมีพระอริยภาพในการที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไทยและพี่น้องผู้ชนชาวไทยในการที่จะดูแลเรื่องของน้ำนะครับเพราะเรื่องน้ำในเรื่องของการเกษตรเนี่ยคือหัวใจของการทำการเกษตรทั้งหมด
ซึ่งขณะนี้ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับซึ่งตั้งมาตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งภายใต้แผนยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับช่วยเหลือประชาชนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่องของการวิจัยและพัฒนานะครับให้เป็นลักษณะของศูนย์ปฏิบัติการศูนย์พัฒนาฝนหลวงในภูมิภาคอาเซียนนะครับในเรื่องของการให้บริการด้านการบินนี่เราก็จะมีการพัฒนาเรื่องของการ สำรวจนะครับร่วมมือกับกองกรมต่างๆด้วยนะครับในการที่จะสำรวจเรื่องทรัพยากรน้ำภัยพิบัติอะไร
ไปต่อกันที่คณะผู้แทนยุวเกษตรกรจากไทยและต่างประเทศนะคะ เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ยุวเกษตรกรแห่งประเทศไทยค่ะ พร้อมไปเยี่ยมชมนะคะ ดูงานด้านการพัฒนายุวเกษตรกรณโรงเรียนพรหมานุเคราะห์อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นายสุรพลจารุพงษ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เปิดเผยภายหลังเป็นผู้นำคณะผู้แทนยุวเกษตรกร ทั้งจากไทยและต่างประเทศเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ยุวเกษตรกรแห่งประเทศไทยณโรงเรียนพรหมานุเคราะห์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ทั้งนี้ตามที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสัมมนา ยุวเกษตรกรระดับโลกครั้งที่ 10 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนและเผยแพร่แนวทางการพัฒนายุวเกษตรกร และเสริมสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อันดี ในการพัฒนายุวเกษตรกรระหว่างประเทศสมาชิก ซึ่งโรงเรียนพรหมานุเคราะห์เป็นสถานที่จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรแห่งแรกของประเทศ ที่มีการส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาตามแนวทางพระราชดำริ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกร เพื่อเป็นการเสริมสร้างและฝึกทักษะด้านวิชาชีพแก่นักเรียน โดยนำประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม มีการวางแผนดำเนินการอย่างเป็นระบบ และสมาชิกยุวเกษตรกรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ในรูปแบบของสภายุวเกษตรกร ในโรงเรียนพรหมานุเคราะห์ จนสามารถจัดกิจกรรมฝึกทักษะวิชาชีพได้อย่างหลากหลาย ตามความสนใจและความต้องการของแต่ละบุคคล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่า กรมส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการสนับสนุนเยาวชน ให้เกิดการเรียนรู้วิถีภาคเกษตรกรรม เพื่อสามารถนำทักษะวิชาชีพที่ได้รับการฝึกฝน ไปเผยแพร่แก่ครอบครัวและชุมชนทำให้กิจกรรมของกลุ่มดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างประสบการณ์วิชาชีพให้แก่สมาชิก เพื่อจะนำไปสู่ความยั่งยืนได้ต่อไปในอนาคตค่ะ
พิพิธภัณฑ์ยุวเกษตรกรไทยอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ วันนี้จะมี ผู้แทนเยาวชนจากต่างประเทศนะครับจำนวน 309 คน 24 ประเทศเนี่ยจะมาศึกษาดูงานว่า ในพิพิธภัณฑ์ยุวเกษตรกรของไทยเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งในการจัดสถานีดูงานเนี่ยเราแบ่งเป็น 6 สถานีด้วยกันนะครับ ในภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่า ชาวต่างประเทศที่จะมาดูงานครั้งนี้ จะได้รับประโยชน์มากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ แต่ละจุดนั้นจะมีจุดเด่นมากมายเลย และระหว่างทางก็จะมีภูมิทัศน์ที่เป็นลักษณะธรรมชาติจริงๆ ยกตัวอย่างในเรื่องของซุ้มไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็บูรณาการในเรื่องของพืชไม้เลื้อย เช่นบวบเหลี่ยม หรือน้ำเต้าหรือฟักแฟงเข้ามาให้เห็นบรรยากาศ รวมถึงพืชผักทั้งผักในภาชนะนะครับ ผักในกระถางภายในล้อยาง หรือแม้กระทั่งปลูกแบบไร้ดิน ยุคนี้ก็เทคโนโลยีนี้มาถึงชุมชนแล้วนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่จะให้ชาวต่างประเทศได้เห็น นอกจากนี้นะครับยังมีการจำหน่ายสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นบ้าน ทั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มที่เป็นของดีของจังหวัดฉะเชิงเทราเอง มาวางจำหน่ายให้กับชาวต่างชาติได้ทดลองชิม แล้วก็ได้ซื้อหากันไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มาก
ส่วนทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ก็แนะนำพี่น้องเกษตรกรค่ะ ให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูสภาพพื้นที่ดินให้สมบูรณ์นะคะ พร้อมทั้งผลักดันองค์ความรู้เทคโนโลยีการเกษตรสู่หมอดินอาสา เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่เกษตรกรในชุมชนของตัวเองต่อไปค่ะ นายอนุสรณ์จันทรโรจน์รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยว่าสภาพพื้นที่ดินในภาคเหนือค่อนข้างมีความลาดชันทำให้ประสบปัญหาการชะล้างพังทลายของหน้าดินและส่งผลเสียหายต่อเกษตรกร
ปัญหาในเรื่องหลายเรื่องนะครับ นอกจากว่าเรื่องของดินแล้วเนี่ย
กรมพัฒนาที่ดินจึงเข้าไปช่วยเหลือดูแลปรับปรุงสภาพพื้นที่ดินโดยใช้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเน้นหลักสร้างความสมดุลของระบบนิเวศดินและรักษาทรัพยากรแวดล้อมรอบพื้นที่การเกษตรโดยมีการรณรงค์ให้เกษตรกรไถพรวนดินให้ถูกต้องตามระบบ นอกจากนี้ยังแนะนำให้เกษตรกรปลูกหญ้าแฝกเพื่อคอยเก็บกักตะกอนต่างๆช่วยลดการชะล้างพังทลายของดินเพราะฉะนั้นหญ้าแฝกจึงเป็นพืชสำคัญที่ทางกรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมให้เกษตรกรทั่วประเทศปลูกเพื่อบำรุงดินเพราะรากของหญ้าแฝกนั้นมีคุณประโยชน์เหมือนเขื่อนใต้ดินที่ช่วยกักเก็บน้ำให้ชุ่มชื้นรากของหญ้าแฝกที่มีมากและยาวก็จะช่วยบำรุงปรับปรุงบำรุงดินโครงสร้างแล้วก็ช่วยสร้างความสมดุลของระบบนิเวศโดยรอบพื้นที่ ทั้งนี้พื้นที่ภาคเหนือถือว่ามีการปลูกหญ้าแฝกมากที่สุด อีกทั้งทางกรมพัฒนาที่ดินก็มีการลงพื้นที่ให้ความรู้แก่หมอดินอาสาทั่วประเทศในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องการดูแลทรัพยากรดิน อาทิ การปรับปรุงดินโดยใช้ปุ๋ยพืชสด การปลูกหญ้าแฝกป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน เรื่องของการใช้วิธีกล คือการปรับพื้นที่การปลูกพืชตามลำดับอย่างเหมาะสม รวมไปถึงการส่งเสริมให้เกษตรกรลดใช้สารเคมี หันมาใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตจากสารเร่งของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินเราก็จะทำในเรื่องของระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งนะครับ นอกจากเรื่องระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วเนี่ยเนื่องจากภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมีที่พื้นที่ค่อนข้างจะมี slope มีความสูงชัน เพราะฉะนั้นผิวหน้าดินของเกษตรกรเนี่ยมักจะเสียหาย เพราะฉะนั้นปุ๋ยต่างๆเนี่ยก็มักจะสูญเสียไปด้วย เราก็จะมีการป้องกันในระบบอนุรักษ์ดินและน้ำโดยที่พยายามจะเน้นให้มีการไถพรวนดินให้ถูกต้องตามระบบ นอกจากนั้นแล้วแฝกเนี่ยซึ่งเป็นพืชมงคลแล้วก็เป็นพืชที่สำคัญเนี่ยเราก็จะใช้อย่างมากในภาคเหนือ เพื่อคอย เก็บกักตะกอนต่างๆนะฮะแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการชะล้างพังทลายของดินลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นแฝกเนี่ยจะเป็นพืชที่เกือบทุกจังหวัดที่เราจะต้องส่งเสริมอย่างยิ่งในภาคเหนือ เกษตรกรโดยเฉพาะหมอดินที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยก็จะรู้จักวิธีการใช้แฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะคือแฝกเนี่ยแฝกของตัวแฝกเขาเองเนี่ยนอกจากเขาจะเป็นเหมือนข้างบนเนี่ยก็จะ เก็บกักตะกอนต่างๆ ในขณะที่รากของเขาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเขื่อนใต้ดินนะฮะที่จะเก็บกักน้ำเกิดความชุ่มชื้นต่างๆเอาไว้
ช่วงหน้านะคะพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจเรื่องของยางพาราไม่ควรพลาดเลยค่ะเพราะว่ามีเรื่องราวของยางพารามาฝากกันนะคะตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สนับสนุนโดยคูโบต้า ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
ยางพารานั้นถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างจำนวนมากมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วแหละค่ะรวมถึงสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีผู้ที่นิยมหันมาปลูกยางพารากันมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตอนนี้ค่ะประสบกับปัญหาเรื่องของการผลิตกล้ายางที่มีไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะเรา3คนก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูขั้นตอนในการสร้างนะคะ แปลงของกล้ายางก่อนที่จะนำมาปลูกค่ะว่าเขามีรายละเอียดแล้วก็มีวิธีการในการสร้างอย่างไรนะคะเอาเป็นว่าไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เปิดโลกยางในวันนี้ขอนำเสนอการสร้างแปลงกล้ายาง ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญและกำลังเติบโตของประเทศอยู่ในขณะนี้ แปลงกล้ายางจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการผลิตต้นยางพันธุ์ดีที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้มาตรฐานเพื่อสร้างสวนยางพาราหรือจำหน่าย การเลือกพื้นที่สร้างแปลง ควรเป็นพื้นที่ราบระบายน้ำดีอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ดินร่วนซุยมีความอุดมสมบูรณ์ การคมนาคมสะดวกและง่ายต่อการขนส่ง การเตรียมพื้นที่ให้ไถพลิกดิน2ครั้ง และตามด้วยการไถพรวนอีก 1-2 ครั้ง เพื่อปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอ ดินละเอียดร่วนซุย รากของกล้ายางจะชอนไชได้ดี ตรงไม่คดงอ สะดวกต่อการถอนไปใช้ เก็บเศษวัชพืชออกจากแปลงให้หมด เพื่อป้องกันการสะสม หรือเป็นแหล่งอาศัยของเชื้อโรค ในการไถพรวนครั้งสุดท้าย ให้หว่านปุ๋ยหินฟอสเฟตในอัตราไร่ละ 100 กิโลกรัม แบ่งพื้นที่เป็นแปลงย่อย แปลงละไม่เกิน 1 ไร่ เพื่อสะดวกต่อการแยกชนิดพันธุ์ยางที่จะติดตา และสะดวกต่อการปฏิบัติงาน ระยะปลูกที่แนะนำได้แก่ 25 x 30 x 60 เซนติเมตร 1 ไร่ปลูกได้ 16,000 ต้น วัสดุปลูกในการสร้างแปลงกล้าที่แนะนำ คือเมล็ดยางพาราสด หรือเมล็ดยางงอก ซึ่งมีข้อดีหลายประการได้แก่ เมล็ดยางมีอาหารสะสมอยู่อย่างเพียงพอ ต้นกล้ายางจึงเติบโตเร็ว แข็งแรง ระบบรากไม่เสียหาย ต้นกล้าจึงเจริญเติบโตได้ขนาดสม่ำเสมอ และเกิดความเสียหายน้อย สามารถติดตาได้เร็ว หมั่นดูแลแปลงอยู่เสมอ ประการสำคัญเมื่อต้นยางโตแล้ว ต้องคัดต้นที่ไม่สมบูรณ์ทิ้ง เช่น ต้นที่คดงอหรือแคระแกน เพราะต้นเหล่านี้จะแย่งอาหารของกล้าที่สมบูรณ์ ลักษณะของต้นกล้าที่ดี เปลือกลอกง่าย เมื่ออายุประมาณ 4 เดือนครึ่งถึง 8 เดือน มีเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้น 1-1.2 เซนติเมตร ความสูงจากพื้นดิน 1 เซนติเมตร และลำต้นตรง รากไม่คดงอ พบกับเปิดโลกยางสัปดาห์ต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน
ส่วนในช่วงหน้านะคะ The Farmer เกมเกษตรกรวันนี้เขาจะทำแก๊สไว้ใช้หุงต้มในครัวเรือนกันเองค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรไปที่บุรีรัมย์ค่ะ ไปดูการทำแก๊สหุงต้มเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเองค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกร สนับสนุนโดยโตโยต้าและกรมการข้าว
วันนี้ก็เราได้ มาร่วมประชุมกลุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้ประเด็นสำคัญก็จากที่เราได้ไปศึกษาดูงานก็อยากจะให้ ผู้ที่ได้ศึกษาดูงานนะครับได้ นำ เสนอให้กับคณะ สมาชิกที่มาร่วมประชุมในวันนี้
ตอนนี้ก็มาถึงคิวของชาวนารุ่นใหม่อย่างประสิทธิ์ฉัตรทันที่จะมาทำหน้าที่กระจายความรู้ที่ได้รับมาสู่เพื่อนสมาชิกกลุ่มข้าวพันไร่แล้วล่ะครับ
ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีกลุ่มสมาชิกโครงการข้าวพันไร่ของเราครับ ก็มีสิ่งที่ประทับใจอยากจะมานำเรียน ต่อสมาชิกครับ มีอยู่หลายเรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เราน่าจะทำได้ใช้เองใน หมู่บ้านเราของเรานะครับ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือการทำ ก๊าซชีวภาพครับ ก็ เป็นทางเลือกใหม่ๆครับ แบบทุกวันนี้ราคาแก๊สมันก็ขยับสูงขึ้นครับ ที่เหมือนที่เราดูในทีวีครับก็ กำลังจะปรับราคาขึ้น ก็ ถ้าเราทำตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกใหม่ครับ ของครอบครัวหรือว่าเป็นของหมู่บ้านก็ได้ครับ อย่างเวลาจัดงานจัดอะไรก็ ช่วยประหยัดต้นทุน แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย
คราวนี้เนี่ยเรามาดู เรื่องของแก๊สชีวภาพนะครับ องค์ประกอบก็จะมีโอ่งนะครับโอ่งแล้วก็วงส้วมขนาด1 เมตร2วง และด้านนี้เป็นทางเข้า ซึ่งเราจะใช้บ่าโอ่งเนี่ยแล้วใช้ท่อ PVC 4 นิ้วนะครับเป็นทางเข้า แต่ว่าทางเข้านี้เราอาจจะหาถังมาเทให้มันเทง่ายขึ้น ตรงนี้เราก็เจาะรูแล้วก็เอาพวกซีเมนต์กาวนะครับยาให้อยู่ให้แน่นนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเราเห็นว่าถ้าวางหงายจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวที่เก็บแก๊ส เป็นที่เก็บแก๊สตัวนี้เราจะวางคว่ำพอวางคว่ำจะเหมือนภาพนี้นะครับภาพนี้วางคว่ำอยู่บนปากโอ่ง โดยวางไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ยาให้อยู่ให้แน่นนะเพื่อที่จะให้แก๊สเนี่ยเป็นระบบ safety ถ้าแก๊สมันมีมากเกินมันบุ๋งบุ๋งออกข้างๆเองตรงกลางของที่เก็บแก๊สตรงนี้เนี่ยเราจะมีท่อ PVC ตรงนี้อยู่นะท่อ PVC เป็นข้อต่อเกลียวในแล้วเราใช้ค่อยหางไหลขัน แล้วก็เอาสายยางต่อไป สู่เข้าในครัวสายยางไปเข้าเตาแก๊สเราได้เลยนะครับเนี่ยผมเรียกว่าโอ่งมหัศจรรย์เปลี่ยนขยะเป็นก๊าซชีวภาพแต่ละบ้านมี1โอ่งก็ไม่ต้องซื้อแก๊สใช้เลย นะครับ
โอ่งของเราก็จะมีการเจาะรูตรงนี้สองข้างนะครับ
หลังจากที่ประสิทธิ์เก็บรายละเอียดของอุปกรณ์และขั้นตอนในการทำแก๊สชีวภาพจากอาจารย์ชวัฒน์หนูทอง
ก็นำท่อ PVC ครับขนาด4นิ้วครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านนาอินทรีย์ของศูนย์เรียนรู้กสิกรรมไร้สารพิษละโวธานีแล้วเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนอย่างเต็มที่ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกหลายคนเลยทีเดียว
ถังปูนเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้วยกมาครอบนี้
ขออนุญาตเรียนถามคุณประสิทธิ์เรื่องแก๊ส ตอนนี้ต้นทุน ประมาณการว่าเท่าไหร่ครับ
สำหรับโอ่งเราก็ที่ซื้ออยู่ในทุกวันก็ ประมาณอยู่900 บาทนะครับแล้วก็ท่อ2อันก็ประมาณ ตกท่อละ400แล้วก็ ถังครับประมาณใบละ100ก็ตกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ
พี่มีความรู้สึกว่าก็ดีใจนะคะที่ได้ ในกลุ่มคนในกลุ่มเราที่เขา เป็นตัวแทนไปดูงานมาให้เรา พี่ก็สนใจเรื่องแก๊สนั่นแหละค่ะ มันจะได้ประหยัดต้นทุนเวลาเราทำแก๊สใช้เองอะไรเงี้ย
อย่างแก๊สชีวภาพ เราน่าจะหา สิ่งของที่เรามีอยู่ในพื้นบ้านของเราในหมู่บ้านของเราน่าจะหาได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งต้นทุนก็น้อย
ถ้าทำได้ทุกคนก็ อย่างเงินในชุมชนของเราทุกคนเอาไปซื้อแก๊สมาหุงต้มอาหารนะครับ ถ้าเราทำได้ก็ประหยัดเงินในหมู่บ้านเราเอาเงินส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นได้ครับ
น่าเสียดายนะคะ วันนี้เวลาของคนไทยหัวใจเกษตรหมดลงแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เราทั้ง3คนและทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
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 ปัญหาของเราก็คือเราได้มีการดำเนินการแล้วก็ขับเคลื่อนมาตลอดระยะเวลาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานั้น อาจจะอ่อนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเรามุ่งเน้นนะครับในต่อไปจากเนี้ยการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะให้ความสำคัญผมคิดว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะแสดงออกให้กับต่างชาตินั้นได้เห็นว่าเราจริงใจและเรามีความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างจริงจังนะครับก็คงจะ ไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนที่ได้มาวันนี้ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้มากครับ